นักคณาได้ไหม เหลื่อมลายได้ไหมครับพี่
Good evening, Mr. President.
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนข่าว The Reporter ครับสดจากตึกไทยคู่ฟ้านะครับ ขณะนี้ครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ จะเตรียมลงมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับภายหลังได้ต่อสายพูดคุยกับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งวันนี้จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของ ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตัวของรัฐบาลไทย ยืนยันในหลักการเดิมคือกัมพูชาต้องปฏิบัติตาม ความต้องการของรัฐบาลไทยนะครับจะมีตัวของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับจะมาร่วมแถลงข่าวนะครับสำหรับการ พูดคุยต่อสายกันของตัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เดี๋ยวเราฟังการสัมภาษณ์นะครับ
เดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นการแถลงข่าวนะครับการ สนทนานะครับระหว่างท่านนายกรัฐมนตรี และก็ท่านประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาโดนัลด์เจทรัมป์ นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนกันในหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับก็จะมาร่วมแถลงข่าวร่วมกันนะครับ นายกแถลงเองครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมกับคณะนะครับ จะร่วมลงมาแถลงข่าวด้วยตนเองนะครับโดยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการต่อสายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็มีตัวของคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีตัวของท่านสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์นะครับและก็ยังมีรัฐมนตรีจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยงาน ที่จะร่วมพูดคุยกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะครับในเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพื่อหาเรื่องของ จุดตรงกลางนะครับระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาโดยมีผู้แทนจากนานาชาตินะครับอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับแต่ว่าตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังคงเน้นย้ำในท่าทีของรัฐบาลไทยนะครับคือตัวของกัมพูชาเนี่ยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่รัฐบาลไทยกำหนดนะครับเพื่อให้เรื่องของสถานการณ์นั้น กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ฝนตรงมึงยังว่างปะ
ติดขาแล้วไม่ยากว่ะ แต่ถ้าต้องเลื่อนนี้หน่อย
ฝากไปตั้งได้ปะ
ฝน ฝน
ฝนตั้งพอ
เรียบร้อยเพื่อน
มาตั้ง เอาให้เห็นตรงกลางอ่ะ
ไหนอยู่ ก็ทำให้เพื่อนหน่อย
ดูไลฟ์อยู่
มันไลฟ์อยู่ โหลมึงกลางขาออกหน่อย ไม่ใช่กลางขาใช้ตัว หมุนหมุน มึงกินเบียร์ปะ
แล้วก็หมุนล็อก อะไร ครับคุณผู้ชมครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีจะลงมาแถลงข่าวด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้การพูดคุยนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามท่าทีของ นายกรัฐมนตรีที่ได้มีการสื่อสารไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กันนะครับ โดยวันนี้นะครับตลอดทั้งวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับคุณผู้ชมครับ ได้ มาโทรศัพท์ที่ห้องโดมทองตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการพูดคุยนะครับโดยบอกว่าวันนี้เองได้ไปรับฟังการดำเนินการและความคืบหน้าพร้อมทั้งยังได้ไปยืนยันต่อผู้นำเหล่าทัพนะครับที่กองบัญชาการกองทัพไทยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับว่าแม้จะยุบสภาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่รัฐบาลเนี่ยยังคงทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ต่อไปนะครับ ดังนั้นการสนับสนุนเหล่าทัพนะครับในการทำภารกิจปกป้องอธิปไตยและการดูแลประชาชนเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับหากขาดเหลืออะไรเรายัง ให้การสนับสนุนนะครับและให้การดูแลกันเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าความเข้มแข็งและศักยภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ส่วนจะวางหลักการอย่างไรในการพูดคุยกับตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่านะครับ ได้มีการพูดคุยนะครับและรับข้อมูลมาจากผู้นำเหล่าทัพนะครับเพราะระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์ ขออภัยครับระหว่างการพูดคุยกับทางกองทัพเนี่ยไม่ได้นั่งฟังด้วยแต่ตนจะเชิญนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับมาร่วมรับฟังนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและมีการรับรู้อย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทยนะครับฉะนั้นการพูดคุยครั้งนี้จะเรียกว่าการหารือไม่ใช่การเจรจานะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไป เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับว่าการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์ในครั้งนี้นะครับไม่ใช่การเจรจาแต่เป็นการหารือและเป็นการรายงานถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้นซึ่งก็สะท้อนถึงแนวคิดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ ได้ย้ำในการให้สัมภาษณ์ในหลายๆครั้งนะครับว่าเรื่องของสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ไทยเนี่ยไม่สามารถไปเจรจากับตัวของกัมพูชาได้แล้วจนกว่าความเป็นปฏิปักษ์หรือ ศักยภาพทางกองทัพของกัมพูชา จะ ไม่สามารถสร้างผลกระทบหรือลุกล้ำอธิปไตยของไทยได้และรัฐบาลของกัมพูชาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของรัฐบาลไทยนั่นเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำก่อนการพูดคุยทางโทรศัพท์กับ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ส่วนเรื่องของสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยยังคง ปะทะกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับ โดย ตัวของกองทัพภาคที่2นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่บริเวณภาคอีสานนะครับที่ตัวของ กองทัพเนี่ยมีการประกาศอีกหนึ่งความสำเร็จของทางกองทัพภาคที่2นะครับ คือกองทัพภาคที่2นะครับสามารถยึดเนิน677ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้กองทัพภาคที่2ยังคงอยู่ระหว่างการปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยศูนย์ ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่12ธันวาคมปี2568ในเวลา 17 นาฬิกานะครับ ศูนย์อำนวย คุณผู้ชมครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมการแถลงข่าววันนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
ไม่กลับบ้านเลย ทานเช้ายัง ฮะ ไม่มีฝั่งนี้ balance เชิญเลยครับ ก็ได้ โทรศัพท์ นะครับ โดยที่มีท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศ ของเราแล้วก็ของเขาอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ผมก็มีท่าน รัฐมนตรี สุปจีนะครับอยู่ด้วย ก็ได้คุยกัน ซึ่งการพูดคุยก็เป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีนะครับทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ของสหรัฐอเมริกาท่านก็ มีความเป็นห่วงในสถานการณ์แล้วก็อยากจะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันได้ กลับไปยังจุดที่มันเคยเป็นอยู่ก็คือกลับไปที่ไอ้ตัว ปฏิญญาร่วม Joint Declaration ที่เราเซ็น ที่มาเลเซียซึ่งทางผมก็ได้ยืนยันกับท่านประธานาธิบดี สหรัฐไปว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่อยู่ใน Joint Declaration นั้นมาตลอดนะครับไม่เคยที่จะ ออกนอกเงื่อนไขเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชานะ เป็นผู้ที่ละเมิด นะครับ เมื่อมีการละเมิดแล้ว ถ้าเป็นการละเมิดด้วยการปฏิบัติเช่นดีเลย์ไม่ถอย กำลังออกไปไม่มีการทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตเรา ก็จะต้อง มา พูดคุยกันให้เขาปฏิบัติ แต่ว่าถ้ามีการละเมิดโดยที่ทำให้ ฝ่ายไทยเกิดการสูญเสีย อวัยวะชีวิตทรัพย์สินแบบนี้ ประเทศไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ตอบโต้ นะครับในสิ่งที่ เราต้อง ป้องกัน อธิปไตยของเราป้องกันดินแดนของเรา ป้องกันทรัพย์สินของคนไทย และสุดท้ายก็คือที่เราจะต้องป้องกัน ต้องดำเนินการอย่างสูงสุดก็คือ ต้องป้องกันชีวิตของประชาชน นี่คือเหตุที่ผมต้องอธิบายท่านประธานาธิบดีทรัมป์ไม่งั้น ท่านก็จะไปเข้าใจว่า เราเนี่ยเป็นฝ่าย จู่โจมเป็นฝ่าย รุกราน ประเทศกัมพูชาซึ่งไม่ใช่เลยเราตอบโต้แต่เราเวลาตอบโต้ในบางครั้ง ก็ต้องทำให้เขาได้ยินทำให้เขาเห็นว่า อย่ามาทำอย่างนี้กับเรา เราไม่ใช่ประเทศที่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็มาทำได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวไปแล้วว่าผมเชื่อว่า ท่าน คนที่ไม่ได้เป็น คู่สัญญา อย่างเรากับกัมพูชาเนี่ย ถ้าเกิดใครพูดกับใครเขาก็คงใช้ข้อมูลฝ่ายเดียว ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาฟัง ข้อมูลจากฝ่ายไทยผู้ซึ่งเป็น ฝ่ายที่ถูกกระทำก่อนครับ
ท่านนายกได้มีการพูดคุยกับทางสหรัฐไหมครับว่าอย่างน้อยไทยเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งให้เขาได้
อันนี้มันเรื่องของประเทศไทยฮะไม่เกี่ยวฮะ เรื่องทำไมต้องเอาเรื่องการเลือกตั้งมาเกี่ยวกับเรื่องของการ ปกป้องอธิปไตยหรือป้องกันประเทศ ตอนนี้ผมต้องพูดถึงเรื่องทำยังไงไม่ให้พี่น้องทหาร ประชาชนต้องได้รับบาดเจ็บต้องเสียชีวิตจากการ รุกรานจากการยิงต้องพูดง่ายๆจากการยิงจรวดยิงระเบิด ยิงกระสุน sniper อะไรต่างๆเข้ามาจากฝั่งกัมพูชา วันนี้เรื่องการเมืองหรือเรื่องเลือกตั้งไม่มีความสำคัญเลยกับผมเลยแม้แต่น้อย เท่ากับชีวิตของแม้กระทั่ง คนคนหนึ่งที่อยู่ตามแนวชายแดนที่เป็นคนไทยนะครับ
ท่านนายกคะหลังจากที่
ทีละคนสิ
ทรัมป์ได้ฟังแล้วเนี่ยมีคำตอบหรือมีคำพูดอะไรกลับมาถึงท่านนายกบ้างคะ
ท่านก็บอกท่านเข้าใจ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องแบบนี้ นะขอให้ทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศศรีศักดิ์ ต่อสายตรงถึงรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ตลอดเวลามิสเตอร์รูบิโอนะครับ แล้วท่านก็บอกว่ามีอะไรให้ผมโทรหาท่านได้ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ท่านยังไม่บอกเบอร์ผม นะเพราะผมคิดว่าผมก็เรียนท่านไปว่า คงไม่ถึงขั้นนั้นผมคิดว่า ประเทศไทยก็ handle สถานการณ์ได้แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ก็ได้ มีการพูดคุยกับทางฝ่ายสหรัฐใน หลายระดับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ตรงนี้เขายังไม่ได้กดดันให้เราหยุดยิงใช่ไหมคะคือเรายังต้องปฏิบัติที่ชายแดนของเรา
เขาก็อยากให้หยุดยิง
แต่เราให้เหตุ
ผมก็ต้องบอก ผมก็บอกท่านไปว่าเรียนท่านไปว่าขอให้ไปบอก เพื่อนเราดีกว่า ว่า อย่าบอกว่าหยุดยิงเฉยๆ ต้องออกมาบอกให้โลกรู้ ว่าเอาละกัมพูชาจะหยุดยิงกัมพูชาจะถอนกำลังออกไปกัมพูชาจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่วางเอาไว้ นะครับออกไปให้หมด แล้ว ทำให้เห็น ถ้าทำให้เห็นประเทศไทยก็ เราไม่เคยเข้าไป อยู่เฉยๆเราไม่เคยเข้าไปอยากจะไปได้อะไรของเขาอยู่แล้วไม่มีครับ แต่เขาต้องหยุดทุกอย่างก่อน นี่เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายทางกองทัพได้รายงานผมมาตลอดว่ามันจะถึงจุดนี้เมื่อวันที่เราเก็บกู้วัตถุระเบิดภายใต้ ไอ้ปฏิญญา Joint Declaration เนี่ยไปถึงจุดหนึ่งเราจะไปถึงจุดที่จะเจอเยอะมากแล้วเขาจะไม่ยอมให้เราเข้าไป ก็เราก็เก็บมา 2-3 อาทิตย์ผู้สื่อข่าวก็เห็นใช่ไหม มีAOT ASEAN Observation Team ซึ่งเป็นสักขีพยาน นะครับ ของนานาชาตินะครับจากอาเซียนเข้ามาร่วมกับเรา แล้วก็วัตถุระเบิดที่ เราไปเก็บกู้มาหรือตัวกับระเบิดที่ ทำให้ น้องๆทหารของเราต้องบาดเจ็บเสียชีวิตไปเนี่ย ก็ได้รับการยืนยันจาก observation team ยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่า เป็นระเบิดใหม่เพิ่งวางมันก็มีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ ละเมิดสัญญาเพราะฉะนั้นคนที่ละเมิดสัญญาต้องแก้ไขครับไม่ใช่คนที่ถูกกระทำมาแก้ไข มันหลักสากลหลักที่ ทุกคนต้องเข้าใจ
นายกคะแต่ปัญหาก็คือว่ากัมพูชาเขาก็จะบอกว่าพื้นที่นั้นๆที่เขายึดอยู่เป็นของเขาเขาก็จะไม่ยอมถอยออกไปเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องยืนยันในเรื่องของการที่ว่าเราต้องเหมือนที่นายกได้สั่ง
นะครับ ถึงแม้ว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาแต่ภายใต้ Joint Declaration เนี่ย เขาเขียนว่า Thailand เนี่ย กับกัมพูชาต้องร่วมกัน conduct ก็คือปฏิบัติการ demining humanitarian demining มันมีคำว่า
Humanitarian
humanitarian demining ไม่ใช่ demining เฉยๆ ก็คือ การกู้ ทุ่นระเบิดที่มันเป็นอันตราย มันไม่ใช่บอกอันนี้ของกัมพูชาไม่กู้ไม่งั้นเขาก็ไม่ใช้ humanitarian
แล้ว
กู้ด้วยหลักมนุษยธรรม
ไอ้พื้นที่เขาบอกเป็นพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่เขาอ้างว่าเป็นของเขา นะครับ คือพื้นที่ที่เขาบอกว่าเป็นของเขาเนี่ยคือพื้นที่ที่เขาอ้างว่าเป็นของเขา นะครับ เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่เหล่านี้เราควรจะทำการ demining ร่วมกัน
นะ
เพราะอย่างปราสาทตาควายที่เขายึดอยู่เขาก็ไม่ถอยแน่คือเราต้องยื่นในรายละเอียดนะว่าคุณต้องถอยคุณต้องหยุด
ในรายละเอียด ทางกองทัพอย่างเรื่องไปยึดจุดไหน เป้าหมายของกองทัพเป็นอย่างไร ผม เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ เขามีแผนที่เขามีแผนเขามีการ ดำเนินการของเขา ซึ่งเขาก็ ในส่วนของฝ่ายยุทธการเขาก็มีการ แถลงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกเหล่าทัพเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทางผม3คนนี้ดูในเรื่องของ นโยบายดูในเรื่องของการหาวิธีว่าจะทำอย่างไร ถ้า เราทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้แล้วประเทศเราได้ประโยชน์ นะครับไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่แบบโอ้โหจะต้อง รบลูกเดียวมันไม่มีใครอยากรบไม่มีใครอยากเห็นคนเสียชีวิตไม่ว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ นะครับแต่ว่า อธิปไตย นะครับ ดินแดนของไทย ประชาชนคนไทยถ้าผมเป็นนายกอยู่ จะมาถูกกลั่นแกล้งจะมาถูกละเมิด จะมาถูกลอบยิง เพราะ ฝ่าย ผู้บริหารประเทศ มีความขัดแย้งกันประชาชนตรงนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ท่านคะในวงการหารือมีการพูดถึงเรื่องภาษีสหรัฐกันด้วยไหมคะ
พูดครับ
เป็นไงบ้างครับท่าน
ก็ผมก็ บอกท่านว่าท่านบอกท่านจะ chopping off chop ที่แปลว่า chop อะ ตัดออกอะ
นั่นไง
ท่านก็ยังให้สัญญาอยู่ท่านบอกรับรองจะให้ประเทศไทยได้ดีกว่าประเทศอื่น
ท่านบอกลืมสั่งไปไง
ท่านบอกว่าวันนั้นลืมสั่งไปงานท่านเยอะ
ท่านได้วางกรอบเวลาไหมครับว่าจริงๆจะต้องหยุดเท่าไหร่หรือว่าเรื่องภาษี
เราก็ทำ หน้าที่ของเรา ถึงเวลาเมื่อทางท่านสุปจีไปเจรจา conversation นี้ สิ่งที่เราได้พูดนี้ dialogue ที่ได้ผู้นำทั้งสองประเทศได้พูดไว้ก็จะต้องถูกยกขึ้นมานะครับท่านไม่ลืมแน่นอนเที่ยวนี้เพราะ ว่ามันเป็นการพูดกันครั้งที่สองแล้ว
พอบอกได้ไหมครับว่า
ก็เป็นแนวโน้มที่ท่านเป็นคนถามขึ้นมาเอง by the way
ใช่เรื่อง
how the trade goes how the trade talk go ใช่ไหม ผมก็บอกยังไม่ไปไหนเลยแต่ว่าก็รอท่านประธานาธิบดี ลดภาษีให้เพิ่มมากขึ้นอยู่ท่านก็โอ้โทษทีใช่ใช่จำได้แล้วก็ลืมไปยุ่งมากเลยเดี๋ยวจะดำเนินการ นะแล้วท่านก็ไม่ได้มากดดันท่านก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่า จะเอามาผูกกัน นะครับ
ตัวเลขเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับท่าน ว่าจะลดเหลือเท่าไหร่
ก็ให้ท่านสุปชีไป อ้อนให้เยอะๆ
ท่านนายกคะได้คุยกันถึงขั้นว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหนของสถานการณ์นี้ไหมคะ
ไม่ได้คุยฮะไอ้เรื่องของการ
ไปต่างประเทศ
ความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของสองประเทศ สิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่ ท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ดี ท่านก็ต้องการ ให้ไม่มีการสูญเสีย ชีวิต นะครับ
นายก
ซึ่งก็เห็นตรงกับก็เป็นจุดเดียวกับพวกเรานี่แหละครับไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียชีวิต
นายกคะขอความชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือที่ชายแดนเนี่ยทหารก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ปฏิบัติหน้าที่ครับ
โดยยังไม่มีกรอบเวล ว่าจะต้อง
มีครับแต่
เมื่อไหร่ กรอบ ประมาณ ปีใหม่
ก็ผมถึงเรียนครับว่านี่เราสู้รบนะ มัน เวลาเราจะ สู้รบอะไรกับใคร เวลาเราแข่งขันอะไรกับใครเราไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่าเราจะทำอะไร ทุกคนก็ต้องดำเนินการ แต่สิ่งที่ยืนยันได้เลยคือทุกอย่างเป็นไปภายใต้กฎหมายกฎหมายไทยกฎหมายสากลนะครับไม่มีการละเมิดจากฝ่ายไทยแน่นอนสิ่งที่ประเทศไทยสามารถพูดกับผู้นำทุกประเทศได้ยืนยันกับผู้นำทุกประเทศได้เพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยละเมิด สัญญาที่เราไป ลงไว้ แล้วก็ไม่เคย ลุกรานดินแดนของเพื่อนบ้าน นะครับ
ทหารมีเวลาพอที่จะยึดคืนสิ่งที่เรา
วันนี้ผมได้ ประชุมร่วมกับ หารือร่วมกับผบ.ทุกเหล่าทัพนะครับ แล้วก็ปลัดกลาโหมด้วยก็ ทุกท่านมีความมั่นใจแล้วก็มีความชัดเจน แล้วก็ เราต่างคนก็ต่างยืนยันถึงการสนับสนุน ซึ่งกันและกันโดยมีเป้าหมายเดียวกัน โอเค ครับ Have a good weekend.
ท่านนายกคะ ทรัมป์ได้ถามถึงเรื่องการยุบสภาของประเทศไทยไหมคะ ไม่ได้ถาม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะ
ฮะ
นายกไหนๆแล้วได้เชิญคุณสุภจีอย่างเป็นทางการหรือยัง ได้เรียนนายก
หืม <laughs>
กรอบเวลา
ท่านนายกคะทรัมป์บอกหรือเปล่าคะว่าจะไปคุยกับทางกัมพูชาเลยไหมวันไหนอะไรยังไง
ทาง รัฐมนตรีต่างประเทศ ผมก็บอกแล้วว่าไม่ ขอให้ไปบอกกับฝั่งนู้น ละเมิดสัญญา
คือเขมรนะเขาพร้อมหยุดยิงอยู่แล้วแต่ถ้าหยุดตอนนี้มันก็เหมือน คราวที่แล้วซึ่งเรายัง แสดงศึกไม่สำเร็จ ก็คือยังมีเวลาอีก กี่วัน
คือ ว่า
ก็คือยึดพื้นที่
ต้องไปยิงคนเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่ายึดพื้นที่ที่เคยเป็นของเราคืนกลับมา
ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ การหยุดยิงตอนนี้ก็ยังเป็น จิ้วๆอยู่เลย
เขาหยุดยิงแบบ อยากหยุดยิงหรือหยุดยิงเป็นกลยุทธ์ อันนั้นต้องดูให้ดี
ใช่ไหมคะ หยุดยิงเป็นกลยุทธ์
คือเข้าใจไหม ถ้าเขาหยุดยิงแบบอยากหยุดยิงหรืออยากหยุดยิงเป็นกลยุทธ์ก็อันนั้น นะต้องดูกัน ต้องดูกัน
เขาไม่
คนไทยในปอยเปตนะครับที่โดน
ใช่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 ก็คุยกับ
เรามีการประสานยังไงบ้างครับ
ก็ประสานผ่านช่องทางต่างๆ ผ่านรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียให้เขาไปคุยกับกัมพูชา อะไรเนี่ยเขาก็ไปคุยกับฝ่ายทหารของกัมพูชานะครับฝ่ายทหารมาเลเซียไปคุยกับฝ่ายทหารกัมพูชา
เหมือนหลายคนกังวลว่าครอบครัวพวกเขาจะไม่ได้กลับบ้าน
ก็ คืออันนี้มันต้องแยกระหว่าง ความขัดแย้ง นะครับการ เหตุการณ์การสู้รบเนี่ย กับเรื่องของคนที่ไม่เกี่ยวพลเรือนเนี่ย มันต้องแยกออกมา อันนี้เป็นเรื่องของ มนุษยธรรม นะครับเราเองเนี่ย คนกัมพูชาที่ก็อยากจะกลับไปเนี่ย เราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะเปิดชายแดนให้เขากลับไป เช่นกันเราก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็จะเปิดให้คนไทยเนี่ยที่เขาอยากจะกลับมานะครับก็ควรจะเปิดให้เขากลับมาเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเขาไม่ได้เป็นทหารเนี่ยเขาเป็นพลเรือน
ถ้าเกิดเขาไม่มีการปล่อยตัวมาเราจะมีมาตรการอะไรหรือประท้วงยังไงบ้างครับ
ก็คงก็ต้องขอให้เขาทำต่อไปจนกระทั่งเราไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องดูฮะแต่ยังไงเราก็จะ ใช้วิธีการพูดคุยนะครับคุยโดยตรงพูดคุยผ่านช่องทางต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนไทย เรื่องมนุษยธรรม เรื่องของความปลอดภัยของพลเรือนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่เอ๋นี่ใหม่พี่ปะ เอาฝากเอามาให้
กูไม่ได้เขียบด้วย
หนูยื่นให้ตั้งแต่นั้น คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นความชัดเจนนะคะที่เกิด
ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่พูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับคุณผู้ชมครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีมีการลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก็บอกว่าวันนี้มีการพูดคุยกับตัวของ ท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าตัวของคุณทรัมป์เนี่ยอยากให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยกลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิมตามปฏิญญาร่วมนะครับ เพื่อที่จะให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติลดการสูญเสียนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันไปว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ ปฏิญญาร่วมนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อ เป็นไปตามที่ได้มีการตกลงไว้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ โดยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเรียนไปยังตัวของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับบอกว่าให้ช่วยนะครับฝากไปถึงตัวของ ฝ่ายกัมพูชานะครับว่า ขอให้หยุดละเมิดเรื่องของอธิปไตยไทยนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามที่ทางการไทยกำหนดนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการเข้ามาลักลอบวางทุ่นระเบิดนะครับมีการ กระทำการต่างๆที่เป็นการละเมิด ปฏิญญาร่วมนะครับ โดยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าเราก็ได้มีการชี้แจงไปว่าประเทศไทยเนี่ยต้องทำตามเรื่องของการปกป้องอธิปไตยไม่ให้เกิดการละเมิดนะครับต้องปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ก็พยายามเรียนให้ตัวของโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้เข้าใจนะครับและได้รับฟังข้อมูลจากฝั่งเราด้วยนะครับ ซึ่งตัวของท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการไล่นะครับบอกว่าตัวของ สหรัฐเนี่ยโดยตัวของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีการหยิบเรื่องของ ภาษีสหรัฐขึ้นมาพูดคุยด้วยนะครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าตัวของคุณทรัมป์เนี่ยมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็มีการพูดว่าเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เรื่องของภาษีของไทยเนี่ยได้น้อยกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้มีการประชุมกับผู้นำเหล่าทัพนะครับก็ให้การสนับสนุนผู้นำเหล่าทัพอย่างเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยนะครับได้มีการให้นโยบายหรือว่ามีการมอบไปแล้วแม้จะมีการยุบสภาไปก็ตามนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการยุบสภานะครับตัวของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่มีการถามในเรื่องนี้นะครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ตอบไปในคำถามที่สื่อมวลชนเองก็สงสัยนะครับเรื่องของการเข้าปฏิบัติการของทางการทหารนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนั่นเองนะครับ รวมถึงตัวของคุณศรีหศักดิ์ก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของคนไทยในปอยเปตที่ยังไม่ได้ถูกส่งตัวกลับมานะครับก็บอกว่าเราก็ต้องแยกเรื่องของสงครามกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับถ้าเกิดว่าทางชาวกัมพูชาที่ติดอยู่ในด่านอรัญญประเทศเนี่ยอยากจะกลับเนี่ยไทยก็พร้อมปล่อยกลับอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ตัวของกัมพูชาเนี่ยปล่อยคนไทยที่อยู่ในด่านปอยเปตกลับมาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ผมกิติทัศน์วิทยาเดชขจรขอตัวลาไปก่อนครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ ช่วงนี้ผมกิติทัศน์วิทยาเดชขจรและ The Reporter ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับสวัสดีครับ